มีคนกำลังน้อยใจคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ The Empress พลังงานของคนธาตุดิน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ มีความหนักแน่นนะคะ มีความใจเย็น เป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไปมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่หัวโบราณเนาะ หรือว่าเป็นคนที่ต้องชัดต้องเคลียร์ make sure ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไร แต่ไม่ใช่คนดื้อ ไม่ใช่คนหัวรั้น เป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากว่าสิ่งนั้นมีเหตุผลหรือว่าจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอเนาะ แล้วก็เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วย รักใครรักจริง หากว่าใครได้เป็นคนรักนะคะ พลังงานของคุณก็คือ ใครได้คุณเป็นคนรักก็จะมีความโชคดีมากๆ เป็นคนรักที่ดี รักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกนอกกรอบด้วยนะคะ ทำอะไรตามประเพณีด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบหลายใจ หรืออาจจะเป็นคนที่กลัวบาปกรรมด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ทำร้ายความรู้สึกของใคร เพราะคุณก็ไม่ได้อยากโดนทำร้ายความรู้สึกนั่นเอง พลังงานของคุณหากชอบสิ่งไหนก็จะทำสิ่งนั้นให้กับคนอื่น หากไม่ชอบสิ่งไหนสิ่งนั้นคุณก็จะไม่ทำให้กับคนอื่นเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่แอบน้อยใจคุณอยู่นะคะ ขอพลังงานของคนที่แอบน้อยใจคุณหน่อยเขาคือใคร ใครที่แอบน้อยใจคุณอยู่นะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมอัศวินถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ เป็นคนที่มีอิสระในตัวเองนะคะกล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่ลงมือทำนะคะ คิดเก่งนะคะ คิดเก่งวางแผนเก่งนะคะ แล้วก็เอาจริงเอาจังด้วย รักใครรักจริงด้วยพลังงานที่ขึ้นมา ถ้าเป็นคนรักนะคะ ก็คือเป็นคู่รักที่ตั้งใจรักกันมากๆ มีความใจเย็นแต่ดูมีความเป็นเด็กกว่า หรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเป็นคนนิ่ง เป็นคนใจดี เป็นคนค่อยคิดค่อยทำแก้ไขปัญหาเก่งอยู่กับปัจจุบันด้วยนะคะ พลังงานของคุณอาจจะดูเป็นคนหัวโบราณหน่อย แต่ก็พร้อมปรับเปลี่ยน หากว่า มีเหตุผลมากพอนะคะ หรือว่าไม่ตัดสินใจตามอารมณ์ เขาเป็นคนที่เหมือนหัวสมัยใหม่ เป็นคนวัยรุ่น เป็นคนอินเทรนด์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ตามทันตามกระแส ตามเทรนด์ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่คิดไวทำไวตัดสินใจไวลงมือทำปุบปับเลย แต่ก็มีสติในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แม้ว่าจะตัดสินใจไว แต่เป็นคนที่มีเหตุผลรองรับในการตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำนะคะ คิดไตร่ตรองเป็นอย่างดีเช่นกันนะคะ บ้างานด้วยนะคะ ในพลังงานของเขา คู่ของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ หรือว่าตัวเขาอาจเป็นคนที่ชอบเดินทางมากๆก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงแอบน้อยใจคุณนะคะ เขาแอบน้อยใจคุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาแอบน้อยใจคุณในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกที เขาแอบน้อยใจคุณในเรื่องอะไร ความรักนะคะ มีเวลาให้กันอยู่ด้วยกันนะคะ ดูแล take care ใส่ใจนะคะ เรื่องราวในอดีตนะคะ ยังคงเสียใจอยู่นะคะ อยากให้คุณง้อนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจ ความผิดหวัง มีน้ำตานะคะ คุณอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่โดนหัวใจของเขา จุกในหัวใจของเขา แล้วเขารู้สึกเจ็บมากๆ เขาอยากให้คุณง้อ เขาอยากให้ คุณเอาใจเขานั่นเองนะคะ 2เหรียญนะคะ คิดทบทวนวนไปวนมา เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ลืม ยังลืมไม่ได้ ยังหยิบมาพูด ยังหยิบมาคิด ซ้ำไปซ้ำมา วนไปวนมา แล้วก็เรื่องราวนั้นเกี่ยวกับความรัก การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา การมีสมาชิกใหม่ก็ได้นะคะ เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีสมาชิกไหม แต่คุณยังไม่พร้อมหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบางเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีความคาดหวังในความรักแล้วคุณยังให้เขาไม่ได้ หรือคุณยังคงรออะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เขารู้สึกว่าเสียใจหรือคุณไม่ค่อยรักเขาสักเท่าไหร่ เขาก็เลยแอบน้อยใจนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเขาไม่ลืม แล้วเขายังรู้สึกเจ็บอยู่ ยังเป็นจุดดำจุดด่างในดวงใจของเขาอยู่ แล้วก็ทำให้เขาไม่มั่นใจในความรักที่คุณมีให้กับเขาด้วยนะคะ น้อยใจนะคะ น้อยใจอยู่เงียบๆนะคะ คิดเอง เครียดเอง นอยเองนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ลืมยังคงจำฝังใจอยู่ แล้วก็เรื่องราวนี้ ก่อนหน้านี้น่าจะเคยทะเลาะหรือว่าเป็นปัญหากัน แต่ว่าอาจจะมีการเคลียร์ใจกันแล้วนะคะ แล้วปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการสร้างครอบครัวความรัก หรือว่าเวลาที่คุณทั้งคู่มีให้กัน เขาอาจจะเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักความผูกพันความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ แต่คุณอาจจะให้เขาไม่ได้ในตอนนั้นนะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะสัญญาไม่กล้าที่จะรับปากอะไรกับเขาในช่วงนั้น สิ่งนั้นนั่นเองนะคะที่ทำให้เขายังคงเจ็บอยู่ ยังคงเสียใจอยู่ แล้วก็ยังคงเก็บมาคิดซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองนะคะ ตอกย้ำความรู้สึกของตัวเอง ความเจ็บในใจของตัวเอง ในเรื่องราวในอดีต แล้วก็ยังแอบน้อยใจคุณอยู่ในบางครั้งบางทีนั่นเองนะคะ